สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้แอป NEXTO ในเรื่องของใบแจ้งหนี้บริการค่ะ แตะที่ปุ่มสามขีดด้านบนนะคะ กดที่ปุ่มแจ้งหนี้บริการค่ะ ปุ่มบวกด้านบนค่ะ วันที่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ กดเลือกบริษัทที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเลือกบริษัทแล้วกดเพิ่มสินค้าและบริการค่ะ ให้เรากดปุ่มบวกค่ะ แตะที่ปุ่มบาร์โค้ดนะคะ แล้วสแกนบาร์โค้ดได้เลยค่ะ เมื่อเราสแกนบาร์โค้ดเสร็จแล้ว ให้เราเลื่อนลงมาที่ต้นทุนค่าแรงค่ะ ให้เราเปลี่ยนได้ตามตามใจเราเลยค่ะ ค่าบริการเปลี่ยนได้เลยค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนค่าบริการเสร็จแล้วให้กดติ๊กถูกด้านบนค่ะ จากนั้นให้เราเลือกจำนวนค่ะ ใส่จำนวนสินค้าที่เราต้องการนะคะ จากนั้นกดย้อนกลับค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงรายการเงินมัดจำนะคะ ให้เราแตะที่ปุ่มเขียวค่ะ หากขึ้นว่าไม่มีรายการมัดจำนะคะ ให้เราตรวจสอบความถูกต้องอีกหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นกดปุ่มติ๊กถูกบันทึกได้เลยค่ะ